นักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยสมองของคน2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่1เป็นกลุ่มของคนที่ประสบความสำเร็จ และกลุ่มที่2เป็นกลุ่มของคนที่ล้มเหลวนะคะ โดยเอาสมองของ2กลุ่มนี้กับความคิดนะคะของ2กลุ่มนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ ปรากฏว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะใช้สมองซีกขวามากกว่าสมองซีกซ้ายนะคะ และคนที่ล้มเหลวนะคะ หรือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะใช้สมองซีกซ้ายมากกว่าสมองซีกขวานั่นเอง โดยสมองซีกซ้ายเนี่ยเขาจะคิดแบบแยกย่อยนะคะ คิดแบบตรรกะ มีเหตุผล คิดแบบเชิงสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็เป็นสมองที่ชอบเก็บข้อมูล แล้วก็สมองซีกซ้ายเนี่ยเขาจะ save ร่างกายของเรานะคะ อยู่ในโซนที่ปลอดภัยที่สุด และสมองซีกขวาเนี่ยนะคะทำงานในรูปแบบของสภาวะอารมณ์ ความรู้สึก จินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ คิดแบบองค์รวมนะคะ สมองซีกขวาเนี่ยเขาจะมีความองอาจกล้าหาญ ยกตัวอย่างเช่นคนที่ใช้สมองซีกขวานะคะ อย่างเช่นไอน์สไตน์ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะคะ บิลเกต หรือว่าสตีฟ จ็อบส์ คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะใช้สมองซีกขวาจินตนาการนะคะ แล้วก็เห็นเป็นภาพก่อน เขาจะมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็นนะคะ หลังจากที่คนเหล่านี้เนี่ยใช้จินตนาการเรียบร้อย เขาก็กลับมาลงมือทำนะคะ โดยใช้สมองซีกขวาเนี่ยแสดงความกล้าหาญบอกกับตัวเองว่าทุกอย่างเป็นไปได้ ฉันทำได้ และเขาก็หาข้อมูลต่างๆนะคะ เพื่อที่จะ support แล้วก็ผูกกับจินตนาการของเขาเพื่อให้สิ่งนั้นเนี่ยให้มันเกิดขึ้นนะคะ และกลายเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ หรือคนที่วาดภาพสวยเนี่ยเป็นจิตรกรเป็นนักวาดภาพมืออาชีพเนี่ยเวลาที่เขาจะวาดภาพนะคะ ภาพเสร็จในหัวเขาเรียบร้อยแล้วนะเขาลงมือทำก็คือภาพเนี่ยได้ออกมาสวยงามเหมือนที่ในจินตนาการเขาเห็นนะคะ ก็คือคนที่ใช้สมองซีกขวานั่นเอง หรือถ้าหากคนเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่คุณปรุงอาหารอร่อยทำกับข้าวอร่อยนะคะ เวลาที่คุณจะทำกับข้าวอะไรสักอย่างเนี่ยเชื่อว่าความอร่อยเสร็จในหัวคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเห็นหน้าตาของอาหารของคุณเรียบร้อยแล้วว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหนรสชาติยังไง และเมื่อคุณลงมือทำเนี่ยคุณกำลังลงมือทำตามจินตนาการของคุณ และผลลัพธ์ก็ออกมาตามที่คุณคาดหมายนะคะ อันนี้คือใช้สมองซีกขวานั่นเองนะคะ คุณรู้ไหมคะว่างานวิจัยเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นที่น่าสนใจนะคะของนักวิทยาศาสตร์ และเขาก็อยากรู้ว่าทำไมคนที่ใช้สมองด้านซ้ายเนี่ยไม่เห็นเป็นภาพใหญ่เหมือนคนที่ใช้สมองซีกขวา หรือว่าไม่มีจินตนาการนะคะ และเขาก็ค้นพบว่าเซลล์สมองของด้านซ้ายเนี่ยนะคะมีแค่ 1,000 กว่าเซลล์เท่านั้นเองนะคะที่เชื่อมต่อกับเซลล์ต่างๆ แต่เซลล์สมองของด้านขวาเนี่ยมีตั้ง 20,000 กว่าเซลล์นะคะที่เชื่อมต่อกับเซลล์ประสาทต่างๆ แล้วก็มีการแปลงข้อมูลมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ดังนั้นคน2กลุ่มนี้นะคะจึงคิดต่างกันลงมือทำต่างกัน ผลลัพธ์ก็เลยต่างกันนั่นเองนะคะ งานวิจัยนี้สรุปได้ว่าหากคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอยากมีชีวิตที่ก้าวหน้า อยากมีความสุขสมหวังนะคะ อยากที่จะโชคดีในชีวิต คุณต้องฝึกใช้สมองซีกขวาบ่อยๆ จินตนาการบ่อยๆนะคะ เห็นความสำเร็จของคุณเป็นภาพ เห็นตัวเองประสบความสำเร็จ เห็นว่าในวันที่คุณประสบความสำเร็จเนี่ย คุณมีรูปร่างหน้าตายังไงนะคะ มีความรู้สึกแบบไหน ตอนนั้นคุณอยู่ในอารมณ์ไหน สภาพแวดล้อมณตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง จินตนาการเนี่ยหรือเป้าหมายความฝันของคุณเนี่ยก็เหมือนกับเข็มทิศนะคะ ที่จะ ทำให้คุณเนี่ยก้าวเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เทคนิคการฝึกฝนนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยใช้สมองซีกขวา การที่คุณจินตนาการทุกเช้า หลังจากที่คุณทำสมาธิเรียบร้อยนะคะ คุณอาจจะต้องนั่งจินตนาการ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ จินตนาการความสำเร็จของคุณ อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อนะคะ ว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นเรื่องจริงสำหรับคุณ ให้คุณทำแบบนี้ทุกเช้า ทุกเช้า ทุกเช้า ดังนั้นการฝึกจินตนาการนะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ใช้ชีวิตเต็มศักยภาพของตัวเอง จินตนาการเนี่ยก็เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อคุณเนี่ยจินตนาการซ้ำๆจินตนาการซ้ำๆทุกวันทุกวันเนี่ยเวลาที่คุณเจออุปสรรค เจอสิ่งที่ท้าทายในชีวิตเนี่ยจินตนาการเหล่านี้นะคะ จะทำให้คุณยังคงศรัทธาในตัวเอง และทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามมันไปได้ ถึงแม้ว่าไม่มีใครเลยที่เชื่อคุณว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้ แต่หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เชื่อตัวเองว่าคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ พลังแห่งศรัทธาในตัวเองตรงนั้นเนี่ยก็มากเพียงพอที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ และก็ก้าวข้ามสิ่งต่างๆไปได้นะคะหญิงอยากเห็นคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย และก็มีความสุขค่ะ